นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสยาม คณะคอมพิวเตอร์ค่ะเนี่ยค่ะจะเป็นโมเดลจำลอง ProcessMining ProcessMining เนี่ยก็เหมือนกับเป็นเหมืองข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ค่ะ เป็น Big Data เราจะนำข้อมูลเนี้ยไปพัฒนาแก้ไขเพื่อให้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ช่วยประหยัดเวลา เราจะนำข้อมูลเนี้ยไปดูในองค์กรต่างๆ ว่าองค์กรต่างๆอ่ะเกิดปัญหาณจุดไหนไหมค่ะ แล้วนำข้อมูลนี้ไปแก้ไข สมมติว่าเนี่ยค่ะ คือโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แต่ละ station นะคะแทนแห่งต่าง หุ่นยนต์แทนคนไข้ ตัวบัตรเหมือนกับข้อมูลของคนไข้ค่ะ เวลาคนไข้ค่ะ ไปที่แผนกนั้นๆ เราจะนำข้อมูลนะคะของคนไข้อะไปเก็บที่ระบบหลังบ้าน แล้วนำไปเช็คดูว่ามีเกิดปัญหาณจุดไหนไหมอะไรเงี้ยค่ะตัวอย่างเช่นนะคะ เวลาเราไปโรงพยาบาลนะคะเราไม่ชอบจุดคือการรอคิวใช่ไหมคะคือมันเสียเวลาเนาะเขาจะนำข้อมูลที่ได้ค่ะ ไปเช็คดูว่าความถี่ระยะเวลาในการเข้าของแต่ละคนนะคะมากน้อยแค่ไหนต่อคน อาจจะมีการเพิ่มบุคลากรลงมาหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรับคิวช่วงเวลาไหนอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ในการขนส่งโลจิสติกหุ่นยนต์อย่างเงี้ยค่ะได้ แล้วก็food court ร้านอาหารก็ได้ค่ะ ProcessMining เนี่ยจะช่วยทำให้ระบบ SME เนี่ยมองเห็นภาพรวมการทำงานจริง ผ่านข้อมูลจริง แทนการคาดเดาจากประสบการณ์เพียงอย่างเดียวค่ะทำให้สามารถค้นพบขั้นตอนที่ทำซ้ำ หรือจุดคอขวดได้ และกิจกรรมไม่สร้างมูลค่าเพิ่มเติมค่ะ